ชายเก่ง
ไหนคะหันหน้ามาค่ะใส่หมวกก่อนค่ะเอากิ๊บออกก่อนนะเดี๋ยวแม่ใส่กิ๊บให้
ของรัก ไอเต็ม
อ๋ออ๋อโทษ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 นี่ไปดู สวยไหมคะ แม่นี่นี่ใส่ใส่แว่นตาด้วย มีแว่นตาด้วยเอาใส่หมวกก่อน ใส่หมวกก่อนแล้วใส่แว่นตา
ไม่ใส่แว่นตาหน่อย
อ่ะเดี๋ยวแม่ใส่ ใส่อีกข้างหนึ่งเออใส่ทางนี้ ใส่หมวกแล้วต้องใส่แว่นตาให้มันสวยๆ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
กังไว้ใจ กังใจหน่อยกันไหม
ไหนคะ
อันนี้
โอเคค่ะลูก
ฟังฉันหน่อย
อือฮึ มันต้องแกะตรงไหนเนี่ย ต้องแกะสติกเกอร์ออกก่อนนะ
นี่คือชุดว่ายน้ำใช่ไหม
ใช่แล้ว
ว่ายน้ำเป็นไหม
แอร์เป็น
เออยังไม่เคยลงน้ำเลย
อืมต้องต้องลอกออกก่อนนะ เพราะว่ามันใหม่จัด
อืม
ใส่แว่นตา นี่ใส่แบบนี้นี่
ออก
ใส่แบบนี้ เอาสรุปใส่หรือไม่ใส่ อ่ะเดี๋ยวแม่ใส่ให้ นี่
อ่ะเด็บตา
เจ็บตายังไงแล้วก็หนูดึงลงมาอย่างนี้ไงหนูต้องดึงตรงเนี้ยเห็นปะมันก็เป็นแบบนี้อ่ะ ใส่เดี๋ยวตรงนี้ขึ้นหน่อยอ่ะโอเคยังโอเคยังหมวกอ่ะ
สี่
แว่นตา
อเวนดา
แว่นตาสวยเวอร์ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ใส่แว่นตามี ดูกล้องดูกระจกด้วย อ่ะใส่เสร็จก่อนแล้วค่อยดู มันไอ้นี่ไปไหมเนี่ย
ไม่ลอง
โอเคเสร็จแล้วว้าว ไหน ดูในกระจกดูในกระจก
อือหือ
<laughs>
ลอง
ไหนหันให้พ่อดูสิ ไปว่ายน้ำเหรอ
นี่เนี่ยแม่เอาลงให้มานี่มา
ไปว่ายน้ำเหรอ
นี่นี่แม่เอาเอาหมีลงให้อย่างนี้ไง อ่ะให้พ่อดู
ว้าว พรุ่งนี้มีวิชาว่ายน้ำเหรอ
นี่
ใส่ไปยิงขอบสระซะมั้ง
ฟังใส่
ใส่เท้าด้วยพ่อ
อือหือ
ไอ้ฟัง
อืมกล่องมัน เอาไปใส่เท้าสิ ให้เสร็จสับ
ฟังกัน เป็นดาสองชั้น
อืม ว่ายน้ำเป็นหรือเปล่า
ใบว่ายน้ำเป็นปะ
มี
ฮะ
ใช่แล้ว
ว่ายเป็น ใบว่ายเป็นไหมคะ
รุน
อ่ะ ให้แม่ช่วยไหม
ช่วย
อ๋อให้แม่ช่วยนะโอเค อ่ะไปให้พ่อดู
กันใส่
อืม
หยุด
ไปไหนล่าไม่ออกแล้ว นี่ชุดว่ายน้ำเหรอ
ที่ไหม
โอ้โหพรุ่งนี้จะไปว่ายน้ำแล้ว ยืนอยู่ข้างสระนะ
แถม ใส่กีป่ะ
ใส่ตรงไหนละกิฟอะแว่นมันมีแว่นตาแล้ว
เอามาบ๊ายบายก่อนเร็วได้นอนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อ่า
ดูแล้ว
แปรงฟันหรือยังอ่ะ
ไบร์ทแปลงแล้ว
แต่ชุดนี้นอนไม่ได้มันมันรัดเบ้าตา
ไบร์ทใส่ชุดนี้นอนเหรอ
ใช่นู่น
แต่นอนเลย ชอบมากเหรอ
กินดูแล้ว กินเย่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 โอ้ย
ใส่ไม่ได้มันใส่มันเพิดด้วย
อืม ไบร์ท
ใช่ ปวดอ่ะ
แต่
อ่ะมา
หันตูดให้พ่อดิ
อ่ะพ่อแกะให้มาเลย
ไหนดูดิมันรัดจี๊บอ่ะ
รถดี
เอาพ่อแกะให้แล้วใส่ชุดนอนได้กินจูนอนนะ อ่ะมา
ให้ก่อน
อันนี้แกะไหม
ไม่ใช่
แกะไหม
เจ็บอ่ะเจ็บเจ็บ
มันมันรัดตาไงมันแน่น
อืม